สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราก็จะมากิน ขนมวงนะคะหรือที่เขาเรียกว่าโดนัทแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะชุบน้ำตาลเหรอ น้ำเอ้นี่อย่างนี้นะ น่ากินมากวันนี้ก็ทั้งหมดสิบห้าชิ้นนะคะก็ถูกปะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าสี่สี่ห้าโอเคสิบห้าชิ้นนะคะจะหมดหรือเปล่า กินเลยนะ แป้งแป้งเจ้านี้จะไม่เหมือนเจ้าอื่นนะคะคือแบบนุ่มอร่อยมากทุกคนให้ดูแป้งใกล้ๆ อร่อยมาก อันนี้เหมือนจะเป็นสีอัญชันนะทุกคน เจ้าเนี้ยคือถ้าใครไม่ตื่นเช้าก็คือไม่ได้กินนะคะ เพราะว่าเขามาขายแต่เช้านะ เฟิร์นก็ชอบกินมากเจ้าเนี้ย หึ จะหมดไหมทุกคน สิบห้าชิ้นแต่เฟิร์นชอบกินมากเลยนะเฟิร์นว่าน่าจะหมดนะ เพราะหิวด้วยแหละแป้งเขาไม่เหมือนที่อื่นนะ แล้วแบบว่า พี่นนท์เป็นคนซื้อให้นะคะ ก็คือต้องไปรอคิวนะทุกคน แบบ รอนานแค่ไหนก็จะรอนะ เพราะมันอร่อยมาก เฟิร์นกะจะไปซื้อทำคลิปนั่งสองสามรอบแล้วนะ แต่ไปแบบร้านปิดตลอดเลย เพิ่งจะได้กินวันนี้แหละฉ่ำมาก หมดหรือไม่ สี่ชิ้นสุดท้าย อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ สามชิ้นสุดท้าย จะหมดไหม แต่มันจะกินจะกินตั้งนานแล้ว อร่อยมาก สองชิ้นสุดท้าย ให้ดูแป้งทุกคน ให้ดูแป้งข้างใน อืม เฟิร์นเคยกินมาหลายเจ้าแล้วนะ เจ้านี้คือแป้งนุ่มสุดแบบ อร่อยอ่ะ ชิ้นสุดท้าย เดี๋ยวเฟิร์นให้ดูแป้งใกล้ๆนะทุกคน โฟกัสปะ นี่ ดูแป้งคือเหนียวนุ่มมาก หมดแล้ว หมดแล้วทุกคนกระทืบไลค์ให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ โอเค หมดแล้วนะคะ ก็หมดนะคะ คลิปนี้หมด หมดทุกคน ก็ใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ก็อยากฝากให้ทุกคนกด Subscribe นะ ห้ามดูอย่างเดียวนะ กด Subscribe ให้เฟิร์นด้วยนะคะ ก็ไปละ เดี๋ยวก็มีคลิปมาให้ดูเรื่อยๆนะคะ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย